ตอนนี้ผมอยู่วัดภูม่านฟ้า นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็มีบุญหลายได้เจอหลวงพ่อ <laughs> แต่ท่านไปแล้วก็คงไม่ตาม เพราะว่าบางทีท่านอาจจะไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็ได้บูชาเหรียญนะครับ เหรียญทำบุญก็ ส่งไปทางไปรษณีย์เอาเหรียญ ไว้เป็นที่ระลึกไว้บูชาฮะ แต่ก็บอกพี่เขาแล้วว่า ถ้าไม่ถึงเราก็จะทำบุญเลย นี้เดี๋ยวผมผมจะพาเดิน อันนี้หลวงพ่อท่านมาแล้วเดินหายไปเลย ผมผมไม่ตามนะครับ เพราะว่า ท่านอาจจะ มี ทำกิจของท่าน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของวิว วัดภูม่านฟ้า
เอาตรงนี้ให้ไหว้พระก่อน
<laughs> ไหว้พระ นี่ก็ หินที่นำมาแต่ละก้อนนะครับ ก็แบบใหญ่ๆ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สาธุ แย่ไงเนี่ย ยังไงไม่เคยแย่เคยแย่แล้วนี่รูเนี้ย
ก็บ่อยของคนคนลงแมันบ่
<laughs> ทำตามศรัทธาครับได้บุญเท่ากัน ครับอยู่ที่ใจ
อ๋อเคย
เนี่ย
เคยเบิ่ง
ฝั่งด้านโน้น
ช่อง ช่องไหนจ้ะ
ฮะ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
โอ้ยโอ้เคยดูอยู่เคยดูอยู่
กดติดตามให้หน่อย
จ้า เที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวเคยดูอยู่
เออ
โอ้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 
กดติดตามด้วยอย่าดูเฉยๆไม่ได้แบกไว้หรอก <laughs> บุญมีให้ได้เจอกัน
จ้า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  โอ้ยมาเจอพอดีเลย
เมื่อเมื่อสักครู่ผมก็มีบุญครับได้เจอหลวงพ่อ
จ้ะ อันนี้มา
ยากที่จะได้เจอ
มามามาสองหนก็เจอทั้งสองหนแล้ว
เอ้าเหรอผมมาเนี่ยรอบ
มา
รอบสี่
รอบแรกได้ฟังบรรยายธรรม
มารอบแรกฟังบรรยายธรรมพอมารอบสองว่าจะมาเช่าเหรียญ
เออตรงนี้ส่วนส่วนมากเสาร์อาทิตย์ด้วยงั้น รู้แล้ว ท่านลงเสาร์อาทิตย์
ว่าจะมาเช่าเหรียญ
อันนี้ก็ เป็นหลวงปู่ทวดแบบไม่ปรุงแต่งนะครับ ผมก็โชคดีนะเนี่ยได้เหรียญเหรียญเขาบอกว่ามีจำกัด ไม่พอหรอก ถ้าไม่ทำมารุ่น สาธุ ทำน้อยได้น้อย ก็ได้มากเหมือนเดิม ได้สร้างวัดภูม่านฟ้า ร้อยพันปีลูกหลานก็ได้ ได้ดูเนาะ อืม โอ้สายมาแดดจะร้อนนะเนี่ย นี่ระฆังเมืองศรีหานครนะ ระฆังประจำเมืองเดี๋ยวดูหน้าเขาสั่นระฆัง อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน เนี่ยวิธีสั่นระฆังต้องใช้วิธีดึงอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นนะ ระฆังสวรรค์ของเมืองศรีหานคร เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าช่างเป็นกำลังหลัก จริงๆก็คือเนี่ย พระสงฆ์ภายในวัดครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เดิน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 เลาะ พ่อค้ามีเจ็ดเก้าไหม
เจ็ดเก้าเหรอคะ เจ็ดเก้าหมดแล้ว
แปดเก้า
แปดเก้าไม่มีแล้วเหลือมีแต่แปดหกแปดแปดนะคะ
อืม ตัวแซ่บหมด <laughs> อันนี้ก็คือ หลวงปู่หินครับ ปู่หินหลวงปู่หินอันเนี้ย องค์ข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าข้างใน ในในวัดนี้ไม่ให้เขาเข้าขายของนะครับเข้าได้แต่ลอตเตอรี่เพราะว่า ถ้าอย่างอื่นมาก็คงจะตั้งแบบ คือไม่เป็นระเบียบประมาณนั้น ส่วนเห็นร้านขายของ ที่ในวัดก็เป็นร้านโรงทาน อ่าของวัดเคยเคยกินก็คือทำบุญเข้าวัดนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ลายล้อมปราสาทหลังใหญ่ เสียงระฆัง มีร้านค้าภายในวัด ต้นไม้นี่ที่แรกนึกว่าตายไม่ตายครับ <laughs> มนต์เสน่ห์ ต้นใหญ่ตายไปแล้วเหลือต้นเล็ก เดี๋ยวผมจะพาเดินซอกแซกเข้าดูด้านในครับ เป็นยังไง ต้นนี้ผมมาเช้านะครับ คนก็ยังไม่มาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น ถ้ามีคนมาทำบุญเยอะ ครับ วัดก็สร้างเสร็จได้เยอะ เมื่อสักครู่ได้กราบหลวงพ่อได้ถาม ว่าท่านจะสร้างถึงสองร้อยปีจริงเลย <laughs> ท่านก็ออกคำนิดๆก็น่าจะประมาณนะเพราะว่ามันใหญ่โตนะ ดูบรรยากาศรอบๆ
เออจะตีละครั้ง
สะพานนาคราชไปยังอ่ะ
ยังค่ะ
อ๋อไม่หมดแค่นี้หรอก <laughs> ที่ไปไม่ถึงนู่น
ตรงไหน ไกลใช่ไหม
เลยที่สร้างปราสาทสามหลังไป
ที่เราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ก็เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ ตีละครั้งรอบ
ตีละครั้ง
ตีละครั้งรอบ
<laughs> เอาเลิกกยาม ตอนเช้านะครับ เพิ่งโมงกว่าเงียบ <laughs> ระฆังสวรรค์เมืองศรีหนครครับ
ให้ให้เทวดาได้ยิน ลงมาโปรดแล้วนี่ได้คิดดีท่านจะดีแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา คลิปหน้าจะพาขึ้นไปดูตรงที่จะสร้างองค์ปราสาทหลังใหญ่